สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Menswear Shopping กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาที่ร้าน The Decorum แต่ว่าเป็น Space ใหม่ของเขาที่ อารีเนาะวันนี้จะพามาดูคอลเลกชันที่เขาทำร่วมกับ Yasuto Kamoshita นะครับ เป็นคอลเลกชันที่ สอง แล้วก็ วาย เค คอลเลกชันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เป็นแนว Summer Summer ถูกใจทุกคนช่วงนี้แน่นอนไปดูกันครับ
Sexy smile, looking forward to see you. I hope I will lose control.
ผมรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง คือยิ่งทำยิ่งดี
Loving you all night long.
วันนี้เรามาร้านที่คุ้นเคยก็คือ Decorum แต่ว่าอันนี้เป็น Space ใหม่ของเขาที่ อารี นะครับ ห่างหายไปนานเนาะคิดถึงกลับมาทำ Menswear Shopping ให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราพามาดูคอลเลกชันที่ร้าน The Decorum เขาทำร่วมกับ Yasuto Kamoshita นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าคอลเลกชัน วาย เค เป็นคอลเลกชันที่ สอง ของเขาแล้วคอลเลกชันนี้เป็น Spring Summer นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตได้เห็นถึงผ้าที่ casual ใส่สบายๆ ในหน้าร้อนมากขึ้น รวมถึง pattern ใหม่ๆ ของใหม่ๆนะครับ ลองแวะมาดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักร้าน The Decorum นะ ร้านเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการตัดสูท tailoring มีช่างที่เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ แวะมาทำ trunk show ก็คือมาทำอีเวนต์แล้วก็กลับไปตัดให้เราที่ประเทศเขา แล้วก็กลับมาส่งของที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ของจากช่างที่แบบเชี่ยวชาญในการทำศาสตร์นั้นจริง ๆ อย่างเช่นอะรองเท้า ตัดสูท ตัดรองเท้า ตัดเสื้อเชิ้ตหรือแม้กระทั่ง product อื่นๆ อีกหลาย ๆ อย่างนะครับทุกคนลองเข้ามาดูได้ รวมถึงถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการสั่งตัดเขาก็เลือก product ที่เทพของสายนั้นๆแล้วกัน เสื้อยีน กางเกงยีน รองเท้าหนัง รองเท้า sneaker หรือแม้กระทั่ง workwear ต่างๆ เขาก็มีไล่ระดับตั้งแต่เรียบร้อยมาก ๆ ไปจนถึง casual มาก ๆ เนี่ยมีให้เลือกสรรนะครับ ใครไม่เคยมาร้าน The Decorum ลองมากันได้นะ แต่ว่าวันนี้พามาดูคอลเลกชันของร้าน The Decorum เขาพัฒนาร่วมกับ Yasuto Kamoshita ก็คือเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนนะครับในการแต่งตัวเป็นคนญี่ปุ่นนี่ ที่จะอยู่ตามหนังสือถ้าเกิดว่าใครติดตาม menswear การแต่งตัวผู้ชาย สาย tailoring เป็นหนึ่งในไอดอลของหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นหนึ่งในไอดอลของผมด้วย คือต้องบอกก่อนว่าแกเป็นคนที่แต่งตัวได้แบบ effortless effortless เนี่ยมันแปลว่าเหมือนไม่ต้องพยายามอะแต่ว่าดูดีทุกวันไม่ว่าแกจะแต่ง casual ไม่ว่าแกจะแต่งเนี้ยบมันดูแบบสบายๆ ชิลๆ และแกเลือกสีได้แบบดีมากนะทุกคนวันนี้เป็นคอลเลกชันที่ สอง ที่เขาทำร่วมกับร้าน The Decorum แล้ว วันนี้จะเป็นแนวแบบว่า Riviera Spring Summer นะครับ มันก็จะมีความชิลๆขึ้น จากที่คอลเลกชันแรกเขาก็จะมีความเป็นแบบ Winter จะมีลายปริ้นเยอะ จะมีความเป็นแบบว่าเขาไปถ่ายที่ป่าสวยมากเลยนะคอลเลกชันนี้ก็จะเป็นแนวทะเลละผ้าที่เขาเลือกใช้ก็จะมีความชิลมากขึ้น แล้วก็มีความสบายๆมากขึ้น รวมถึง cutting ทรงต่างๆ ของเสื้อผ้าก็จะมีความ loose ขึ้น มีความ wide ขึ้น มีความขากว้างขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า จริง ๆ มีทั้งสูท มีเสื้อเชิ้ต มีเสื้อยืด มีเสื้อโปโล มีหลายอย่างเลย ค่อยๆ พาไปดูกันดีกว่า อย่างตัวนี้ที่ผมใส่อยู่ก็ใช่นะครับ นี่เห็นไหม เราก็เอามาใส่ได้หลากหลายนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคอลเลกชันเดิมของเขาคอลเลกชันแรกก็จะมีบางส่วนที่เป็นคอลเลกชันเดิม แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนผ้าให้เป็น summer มากขึ้น อย่างตัวนี้ก็เป็นสูท seersucker นี่สี่กระดุมนะครับ double breast สี่กระดุม อันนี้จะเป็น pattern ใหม่ก็จะเป็น unconstruct unconstruct ก็คือข้างในเนี่ยก็จะไม่มี lining นะครับผมเปิดให้ดู มันก็จะไม่มีซับในนะครับทุกคนไม่มี lining ก็จะใส่สบายสบายโปร่งๆแบบนี้ ชิลๆเป็น pattern ใหม่ที่มากับกางเกงทรงขากว้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นขาวาย ขาจะกว้างขึ้นนะครับทุกคนก็จะได้ความชิลๆมีความแบบ กลิ่นอายวินเทจผม ชอบแล้วก็ happy มาก เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีความแบบชิลขึ้น มีความ summer ขึ้น ถ้าเกิดว่าใส่ในช่วงหน้าร้อน หรือใส่ในช่วงแบบ spring summer แบบเนี้ยมันดูแบบชิลดี มีกลิ่นอายความวินเทจนั้นผสมอยู่นะครับ ซึ่งสูทตัวนี้แจ็คเก็ตอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็กางเกงสามารถซื้อแยกชิ้นได้นะทุกคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นรวมกันก็สูททั้งชุดก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แยกชิ้นก็เลือกได้นะครับ อันนี้ก็คือสูท double breast นะครับ ตัวแรกที่เป็น pattern ใหม่ ส่วนตัว pattern เดิมเนี่ยครั้งที่แล้วก็จะมีสีเขียวสีน้ำตาล สีน้ำเงินใช่ไหมครั้งนี้เขามีเป็น สอง สีครับ อันนี้คือสูท pattern เดิม ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบตัวครั้งที่แล้ว อันนี้เขามีเป็นสี cobalt blue แล้วก็มี dark gray นะครับ ก็คือจะเป็น สีเทา จริงๆก็ไม่ได้ dark มาก แต่ผมว่ามันเป็นเฉดที่กำลังสวย แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีความเหลื่อมแบบ hue ไปทางแบบม่วงนิดๆจางๆ มันเป็นสีที่unique มาก ผมรู้สึกว่า เท่เลยนะครับ อันนี้จะเป็น pattern เก่า กางเกงก็จะเป็น pattern เก่า จะไม่ได้วายเท่าอันใหม่ ราคาเท่ากัน ส่วนตัวนี้เป็น work jacket sand collar work jacket ครั้งที่แล้วมันจะเป็นผ้าแบบ velvet มีเงาเงานิดนึง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นลีนินละ นี่มีหลายสีเลยนะครับ ตัวนี้ work jacket นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ลองมาดูได้มีทั้งหมด ห้า สี ขาวดำ มีน่าจะ olive นะครับ แล้วก็ มีออกเป็นสีแบบ taupe เขาเรียกว่าสีอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน เขาเรียกว่า dark taupe นะครับ แล้วก็ navy นะห้าสี คือต้องบอกก่อนว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบคอลเลกชันของ Kamoshita เนี่ยก็คือโทนสีเขาจะมีความมิ้วมิ้วนิดนึง ไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดสีอ่ะมันดูมีอะไร แล้วก็เวลาเลือกผ้าเขาเหมือน taste ในการเลือกผ้าแล้วก็สีของเขาอ่ะเป็นเอกลักษณ์มาก ทุกคนจะดูมันจะมีความตุ่นตุ่นมันจะไม่ได้สด มันจะไม่ได้ฉูดฉาดอะแต่ว่ามันดูมีอะไรเห็นปะเนี่ยทุกคนลองมองมองสีคร่าวๆ มาดูต่อที่สูทตัวเมื่อกี้ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ มันก็จะมี navy นะครับ มีสีขาว คือขาวเขามันก็จะไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วะมันดูมี detail มันดูมี ความแบบผ้าแบบไม่ได้เรียบเกินมันสวยนะครับ มันก็จะมีความ off-white นิดนึงนะครับ navy ก็เหมือนกัน ไม่ได้ navy เกิน ไม่ได้จืดเกิน ตัว pattern นี้ก็มี สาม สีนะครับ มี seersucker ที่เป็นลายทางขาวฟ้านะครับ แล้วก็มี navy แล้วก็มีขาว มาลองได้ทุกคน ส่วนราวนี้ตรงนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า Riviera Skipper นะครับ ก็คือเป็นเหมือนผ้าขนหนู แล้วก็คอเนี่ยเป็น one piece collar แล้วก็มี detail ของกระดุมแบบนี้นะครับ เท่มากเลย unique มาก ทรงอันนี้ก็จะหลวมๆนิดนึงนะ ไม่ได้ฟิตมาก เพราะว่าใส่เป็นแนวแบบอยู่บนเรือ อยู่ชายหาด หรือไปทะเล chill อันนี้ผมชอบสีนี้ เป็นพิเศษ เหมือนสีแบบ lilac feel นั้นนะครับ เท่มากเลย อันนี้ราคา ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คำนวณแล้วก็ทดไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทุกคนจะต้องเตรียมเงินไว้กี่บาทในการมาที่นี่ หรือว่าจะเลือกชิ้นไหนอะไรยังไงก็เลือกไว้ก่อน มาถึงนี่ก็ลองอย่างเดียว ตักไว้ก่อน ติ้ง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 โอเค อันนี้จบราวแรก ผมขอคั่นแบบนี้ดีกว่า ปกติเราจะไปแต่งตัวตอนท้ายคลิป แต่ว่าวันนี้ผมมีไอเดียว่าผมอะอยากแต่งไปด้วยเลย อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวสูท แล้วเดี๋ยวผมไปไปเปลี่ยนสูท แล้วเดี๋ยวมารีวิวอย่างอื่นต่อ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าใส่ออกมาแล้วมันเป็นยังไง เวลาเรา movement เวลาเราขยับ flow มันเป็นยังไง หรือว่าเสื้อผ้ามันทิ้งตัวดีไหมเนาะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสูทให้ดูสักชุดหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมารีวิวราวต่อไป ไปโอเคครับทุกคนอันนี้คือลุคแรกของเรานะ ผมหยิบสูทลินินสีขาวที่เป็นขากว้างหน่อย เป็นทรงแบบ unconstruct นะครับ มาใส่กับเสื้อยืดตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดเป็นสิ่งถัดไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า จริงๆราวนี้ก็มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากนะทุกคน แต่ว่าผมขอคั่นก่อนว่าเสื้อหนึ่งใส่สบายมาก สองมันเป็น feel chill ๆคือมันเป็นทอโปร่งๆ แต่ว่าพอมันมีลายเข้ามาเนี่ย มันก็ทำให้มันไม่ได้ดู see-through ขนาดนั้นแต่จริงๆ มันไม่ได้ see-through นะทุกคน คือถ้าเกิดว่ามองใกล้ๆอันเนี้ยทุกคนลองมาดูกล้อง เห็นปะ คือเขาบอกว่าเขาทอผ้าใหม่เพื่อคอลเลกชันนี้โดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ คือจริงๆ มันมีความโปร่งอยู่ แต่พอด้วยความที่มันเป็น stripe อะมันก็ทำให้มันไม่ได้เห็นทะลุขนาดนั้นนะ ซึ่งใส่สบายมากทุกคน แล้วก็เป็นคอแบบ boat neck อันนี้ก็เป็น boat neck เบตงเชิ้ตนะ ผมรู้สึกว่าอย่างสีที่ผมเลือกมันก็มีความเป็น Kamoshita อยู่นั่นแหละ มันมีความผสมเบอร์กันดีม่วงๆเข้ามานิดๆ แล้วก็ใส่กับสีขาว ผมว่าสวย หรือว่าจริงๆ ถ้าสีที่มันออกเป็นแบบเรือเรือออกเรือเลยก็นี่ navy หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปทางโทนนี้ จริงๆมันเข้ากันหมดเลยนะ ทุกสีอะกับสีขาวอะหรือแม้กระทั่งสีนี้เอง ซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนชอบแต่งไปทาง earth tone อยู่แล้ว หรือว่า warm tone นะ ก็จะมีน้ำตาลแดง feel สีเนี้ยเยอะ ผมก็เลยเลือกเป็นสีนี้นะ แต่ว่าจริงๆ สวยทุกสีนะครับ อย่างตัวเสื้อยืดตัวนี้ราคา สี่ พันห้าร้อยห้าสิบ บาท อีกตัวหนึ่งที่เลิศมากๆนะครับ คืออันนี้ มันจะได้เป็น feel แบบว่า vintage rayon shirt อะทุกคน มันเหมือนเสื้อแบบเรยอนวินเทจเก่าๆ ยุค ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็น retro ห้าสิบ jacket นะครับ แต่ว่าเขาก็เอามาตีโจทย์ใหม่ เอาความแบบมีเอวจัมใส่เข้าไปนิดนึง ทำผ้าให้มันดูแบบมี fading สวยๆ ก็ผ้าก็เป็น cotton rayon นะครับ สวยเลยอย่างสีเนี้ย สวยมันจะมีความแบบอมๆเทา มีความอมๆสีแบบหลายๆสีอ่ะ ผมรู้สึกว่า feeling มันดีมากอ่ะทุกคนต้องมาลอง อย่างอันนี้มี สาม สีนะครับ มี navy มีสีไปทางกะปิกะปินิดนึง ก็เป็นสีชอบของ Kamoshita เขา แล้วก็มีสีเทาแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเท่มาก ซึ่งดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่งง่ายด้วย เราลองให้ดูดีกว่าไหมนี่ ตัวนี้ราคา หมื่นหกพันห้าร้อย จริงๆ ตอนแรกผมก็ติ๊ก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 ไว้อะตอนนี้ติ๊กไว้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวต้องมาเลือกอีกที ถ้าเกิดว่าใครมาก็น่าจะเป็นเหมือนผมก็ดูแล้วเลือกมาเลยแล้วกัน แล้วก็ตั้งมั่นแน่วแน่ จะได้ไม่ค่อยเขว แต่ว่ามันก็มีแหละไอการที่ค่อยเขวหน้างานเนี่ย ผมเป็นประจำนะครับ ตอนแรกเราเล็งมาอย่างหนึ่งพอมาถึงเจออีกอย่างหนึ่งแถมไอ้อย่างนั้นใกล้หมดด้วย โอ้โห โดนไปสิครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแจ็คเก็ตให้ดูกันแล้วกันเนาะความสนุกของการมาช้อปปิ้งคืออะไรรู้ป่ะ คือการได้ลองอะไรที่เราคิดว่า เอ๊ะ มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่ามันไม่เหมาะกับเรา ก็ลองเพื่อให้รู้อะนะ แต่ว่าพออะไรที่มันทำมาดีๆ แล้วเขาคิดมาดีแล้วอะใส่ขึ้นมายังไงมันก็สวยทุกคนลองดูดิ เนี่ย ใส่ขึ้นมายังไง ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็น retro ห้าสิบ jacket ใช่ป่ะ มันได้ความ vintage มันได้ feeling นั้น แล้วมันก็ได้ความเป็นแบบเรยอนแล้วปกอะมันใหญ่แล้วปกมันทิ่มลงอะผมรู้สึกว่ามันได้ feel แบบ vintage ดีมากเลย แล้วใส่ออกมาเป็นไงใส่ไงก็สวย นี่ทุกคนลองดูแล้วเอวจ้ำอ่ะผมรู้สึกว่ามันเพิ่มความ modern เข้ามาให้กับตัวมันนิดนึงทำให้มันดูแบบอ่ะไม่โล่งไปทำให้มันดูมีความแบบ modern ขึ้นมานิดๆ มีกลิ่นอายวินเทจผสมเข้ามาหน่อยๆ แล้วด้วยสีที่เขาเลือกอ่ะดีอยู่แล้วทุกคนลองมาดู ใส่สบายมากด้วยเหมาะกับอากาศบ้านเราสุดๆ ต่อมานอกจาก ห้าสิบ Jacket แล้วก็มีเชิ้ตอันนี้เขาเรียกว่า Soleil shirt นะครับมีสามสีนะครับก็จะมีความมี texture เป็นเป็นเช็คแล้วก็มีความแบบทะลุทะลุนิดนึง ปกก็เป็นสไตล์แบบ camp collar แบบนี้นะครับทุกคนลองดูได้ อันนี้จะราคา เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มี สาม สี ผมว่าสีน่ารักมาก เหมาะกับซัมเมอร์มากนะครับ ใส่ไปทะเล ใส่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกำลังดีนะครับ อันนี้เป็นแขนสั้นนะครับ แกะให้ดูแล้วกัน แขนสั้นซึ่งโหผ้าดีมากทุกคน ผ้าดีแบบแบบนุ่มเลยอะ่ะ คือตอนแรกเรามองผ่านไปอ่ะเราก็จะเคยจินตนาการภาพว่าโอเคผ้าแบบนี้มันจะมีความแบบสากหรือว่ามีความแบบคันๆใช่ป่ะแต่มันนุ่มมากจริงทุกคนจะมีความ see-through นิดนึงแต่ว่า เขาก็ทำกระเป๋ามาบังไว้ให้แบบว่าไม่เห็นทะลุไปถึง นมของเราข้างในนะฮะใส่เที่ยวต่างจังหวัดใส่ไปเดินทะเล ชิลเลยนะครับหรือว่าใส่เป็นแบบตัวข้างในแล้วใส่แจ็คเก็ตทับก็ดีตัวนี้ Soleil Shirt ต่อมานะครับ Capri Pullover Shirt นะครับอันเนี้ยตั้งแต่ผมเดินเข้ามาแล้วปกสวยมาก หนึ่งก็คือเป็นปกแบบ นี่เป็นเสื้อ capri นะครับแล้วก็สไตล์แบบนี้ก็คือ unique มากของ capri อยู่แล้วแต่ปกโค้งสวยมากทุกคนลองดู ดูใกล้ๆตรงนี้สินี่ทุกคนดูความโรของปกเขา สวยจริงนี่ นี่แล้วผ้าก็คือมีอ่ะมีสีเบจใช่ไหมครับ มีเป็นเช็คแล้วก็มีเป็น stripe อันนี้เท่มากนะมีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงผ้าเดียวกันราคา เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทก็เป็นผ้า cotton สวยมากนี่ครับทุกคนต่อไป Ketch Zip Jacket ซึ่งอันเนี้ยเท่มากแล้วก็เอาจริงๆก็คือตัวที่ผมใส่เปิดคลิปไปแหละคุณคุณไหมแต่ว่ามันเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนี่ตัวที่เราใส่เปิดคลิปก็คือผมก็เดินเข้ามาแล้วมันเข้ากับชุดที่เราใส่มาเลยผมก็เลยใส่แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเห็นไหมมันจริงๆแล้วพอเรามาร้านที่เป็น tailoring อ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไป match กับเสื้อผูกไทเป็น tailoring ซะหมดนะเนาะเราก็เอามา match กับชีวิตประจำวันของเราได้ใส่แบบ casual casual ก็ใส่ได้ลองเลือก match ดูผมรู้สึกว่าเสื้อผ้าคลาสสิกอ่ะสุดท้ายมันเอาไป match กับอะไรมันก็มันก็ยังมีความคลาสสิกของตัวมันเองอยู่แต่ก็ผสมความ modern เข้าไปให้มันดูสไตล์หลากหลายได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของแต่ละคนแล้วกันตัวนี้มีสามสีชื่อว่า Ketch Zip Jacket Pattern มันก็จะเป็นมีความเป็นเหมือนเสื้อหนังเอามาเปลี่ยน material ให้ดูมีความโดดเด่นนะครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็มีความใส่แบบ กันลม นะอยู่บนเรือเอยอะไรเอยจับ ปกตั้งขึ้นมาติดกระดุมคอ แบบนี้ก็เท่ดี นะเห็นไหมเท่ไหม คือมันเป็น pattern เหมือนเสื้อหนังอะแต่ว่าเอามาแปลงให้มันเป็น summer ใส่เป็นผ้าลีนินเข้าไปใส่วัสดุให้เหมาะกับเมืองไทยเข้าไปผมรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งคือยิ่งทำยิ่งดีพูดง่ายๆ อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย cotton ลินินนะผ้าเท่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 สามสี navy แล้วก็อันนี้น่าจะออกเป็นแบบเทาอมน้ำตาลแล้วก็อันนี้เป็นเบจแล้วก็ trimming เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยเลยตัวสุดท้ายนะครับ Mandarin Jacket นี่เป็น stand collar แล้วก็มี detail ของกระดุมที่กลัดแบบนี้นะครับตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทซึ่งก็เท่อีกเหมือนกันนะทุกคนคืออันเนี้ยมันก็จะสีเป็นเหมือน black watch ใช่ป่ะเป็น Navy ดำเขียวผสมกันสวย แต่ว่ามันเป็น pattern ที่มันเป็นเหมือนแบบว่า gingham check เล็กๆ feel นั้นสวยเป็นแบบว่าผ้าเขาก็เลือกมี detail เห็นปะมันเป็นสีที่ปกติเราจะเห็นได้ในพวก black wash tartan แต่ว่าเขาก็เลือกให้มันเป็นแบบตารางเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่เคยเห็นสีนี้เหมือนกัน แปลกแต่สวยนะ น้ำตาลน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวแบบ olive อ่อนๆ ใครสนใจลองมาดูกันได้ ผมรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้สนุกสนาน แล้วก็เขาก็ยังมีตัว scarf ด้วยนะครับ ก็เป็นผ้าผูกคอ ก็จะมีสีแบบม่วงอ่อน มี navy มี polka dot ไม่ใช่ polka dot มันเป็น dot แบบมีมีเงาด้วยนะ มีมิตินิดนึง แล้วก็มีลายช้างที่เป็นเอกลักษณ์ของ Decorum สวยนะครับทุกคน ผ้าพันคอ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ผูกออกมาก็จะเป็น feel แบบนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ จริงๆ ผูกได้หลายแบบเลยนะ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆก็ ผูกเงื่อนตายสองอันนี้ก็ได้ นี่เงื่อนตายอย่างนี้ง่ายๆเลย เป็น feel นี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้ นี่ก็จะกลืนๆนิดนึง ผมว่าก็เป็นแบบว่า tonal ดี วันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราอาจจะ match look ให้ดูอีก look หนึ่งแล้วกันตอนจบนะครับ ลองมาดูกันได้นะทุกคน คอลเลกชันใหม่ของ Decorum กับ Kamoshita นะครับเขาชื่อว่า Continuum นะ ก็โดยรวมประทับใจมากนะทุกคน เท่าที่ทุกคนมองอ่ะทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแบบมันเป็นแบบหนักๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแจ็คเก็ตบางทีมันดู look มันดูแบบหนักๆ แต่พอเอามาใส่อ่ะผมประทับใจมากคือมันเบาแล้วผ้าคือมันเหมือนกับเขาหยิบความคลาสสิกมา twist ให้เข้ากับฤดูซัมเมอร์อะไรเงี้ยได้ดีมากนะทุกคนใส่สบายทุกตัวผ้าดีทุกตัวลองมาจับมาดูกันได้ ผมรู้สึกว่าดีจริงๆดีจริงๆ happy วันนี้ผมก็คงได้กลับไปสัก สองสาม ชิ้น ก็ไม่ไม่น่ารอด พาทุกคนมาดูทุกครั้งก็เสียตังค์เองทุกครั้ง แล้วก็ได้กลับไปใส่ให้ทุกคนดูว่าเรา matching styling ยังไงนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูว่าผม matching styling แต่ละชิ้นยังไงก็ฝากไปติดตามเพิ่มเติมใน Instagram กันได้นะครับ อาจจะได้เห็นลุคที่ matching กับเสื้อผ้าของตัวเองมากขึ้น มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูคลิปนี้พามาคนมาทัวร์นะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นครบทุกชิ้น ได้เห็นราคาครบทุกชิ้น ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงสอบถามทางร้านเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเป็น information ของร้านเขาไว้ให้ เขามีหลายสาขานะ ทุกคนลองดูว่าใครสะดวกที่ไหน ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบก็น่าจะประหยัดเวลาที่ใช้ที่ร้านไปได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาแค่ลองว่า เอ้ย เราเล็งชิ้นนี้ไว้เข้ากับชิ้นนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ลองมาลองที่หน้าร้านกันได้นะครับ หรือว่าติดต่อเขาทางไลน์ได้นะ ก็น่าจะมี service ในการที่จะให้ลองเช็ค sizing อะไรจะได้ไม่เสียเวลาในการมาหน้าร้านนะครับ ประทับใจมากกับคอลเลกชันนี้นะ แล้วก็แอบบอกว่าเดี๋ยวผมมีเวลามากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกชายเกิน สาม เดือนแล้ว น่าจะได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูมากขึ้นนะครับ กลับมาแล้วฮะ Menswear Shopping แล้วก็เดี๋ยวจะมี haul มี unbox ของต่างๆ ตามมาอีกแน่นอนรวมถึงคลิปไลฟ์สไตล์ชีวิตพ่อบ้าน หรือแม้กระทั่งรีวิวของใช้ลูกว่าอันไหนใช้แล้วดี อันไหนใช้แล้วอยากรีวิว เดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ฟังในแบบสไตล์ของเราเองนะครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ ทุกคนที่ติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I miss that sexy smile.
Looking forward to see you. I hope I will lose control. Love you every night, not checking the time, 'cause I'm loving you all night long. I miss that sexy smile. Looking forward to see you.